สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะคะ ความน่าสนใจของข่าวการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การแถลงข่าวของสมาคมคนร่มไทยในการจัดกิจกรรมมวยการกุศล และยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นเรื่องของข่าวอะไรสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวของจังหวัดลพบุรีค่ะประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคม 2568
ได้ไปดู ก็ควรจะเอาประสบการณ์จากที่
ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรคุณผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ครั้งที่ 2/2567 โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุมหารือในครั้งนี้ ด้วยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ระหว่างวันศุกร์ที่ 14 ถึงวันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 รวมระยะเวลา 10 วัน 10 คืน ณ พระนารายณ์ราชินิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียง และได้ร่วมกันกำหนดรูปแบบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 โดยกิจกรรมภายในงานอาทิการสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรม หมากรุกคน ละครลิง ทหารวังเปลี่ยนเวร แต่งไทยจดทะเบียนสมรส ตำรับโอสถพระนารายณ์ นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลานวิถีไทย ตลาดย้อนยุค ตลาดต้องชม ประการประดับไฟ โบราณสถานสวยงามตระการตา และการแสดงจากเวทีกลางตลอดทั้ง 10 คืน โดยเฉพาะในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จะมีพิธีทำบุญตักบาตรและบวงสรวงในช่วงเช้า จากนั้นในช่วงบ่ายจะมีการรำบวงสรวงโดยจะมีนางรำกว่า 4,500 คนเข้าร่วมในกิจกรรมนี้ทั้งหมด 11 อำเภอ โดยจังหวัดลพบุรีได้กราบเรียนเชิญนางสาว ขออภัยค่ะได้เรียนเชิญนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานซึ่งมีกำหนดการเปิดงานในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 โดยจะมีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงต่างๆและคณะเข้าร่วม ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้ทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงานและการมีส่วนร่วมในการจัดงานเพื่อให้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ตระการตาและสมพระเกียรติกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
วังนารายณ์ปราสาทราชฐานอีกศาลพระการคู่เมืองเรานี้ คู่กันมากับแผ่นดินหลวงเมืองลพบุรีแผ่นดินทองที่นี้แผ่นดินสมเด็จ พระนารายณ์ จากเมืองละโวธานี ผ่านเดือนพ้นปีเป็นลพบุรีเกริกไกร พระบารมีจากองค์สมเด็จพระนารายณ์มีพระราโชบายสร้างเมืองหลวงใหม่ทั่วโยธยา เราชาวลพบุรี ซาบซึ้งยินดีพระบารมีหนักหนา พระปรีชาชาญก้องไกลกระฟ้า พระมีบุญญาณน้ำแผ่นฟ้าสมบูรณ์อุดม เราชาวลพบุรี วิถีชีวิตของไทยที่มีเหมาะสม พระองค์นารายณ์พระการมั่นคง พระปรางยืนยงสามยอดคู่คงฟ้าไทย เราชาวลพบุรี จะสร้างชีวิตงดงามใครมีต่อไป ขอแทนพระคุณแด่องค์นารายณ์พื้นดินนี้ไงแผ่นดินพระนารายณ์ลพบุรี
มาต่อที่ข่าวของสมาคมพลร่มไทยค่ะจัดกิจกรรมหารายได้โดยการแข่งขันชกมวยการกุศลเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้ที่ประสบภัยพิบัติ
แต่เพียงแต่ให้รู้ไว้ว่า
โดยเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้องประชุมสำนักงานสมาคมพลร่มไทย อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลโทภูวดลพลนาคนายกสมาคมพลร่มไทย ได้เป็นประธานแถลงข่าวสื่อมวลชนพร้อมด้วยพันเอกพิเศษโชคดีพรหมรักษา อุปนายกสมาคมพลร่มไทย พันโทสิริพงษ์ทิพย์ทอง ฝ่ายปฏิคมและสวัสดิการ และคณะกรรมการสมาคมพลร่มไทยสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์และชมรมสวัสดิการจุลานนท์เอื้ออาทร ซึ่งก่อนแถลงข่าวได้มีครอบครัวทหารพลร่มโดยคุณอัครเนศคงเพชร อายุ 91 ปี ภริยาของพันเอกพิเศษประเวศคงเพชร อดีตนายทหารศูนย์สงครามพิเศษ ที่มีความภาคภูมิใจ ได้มาเป็นสะใภ้ทหารพลร่มมาหลายสิบปี จนเลี้ยงลูกหลานมาเป็นต้นแบบ และต้องขอยกย่องแด่ทหารพลร่มทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ได้ร่วงลับไปแล้ว ซึ่งท่านทั้งหลายได้เสียสละให้แก่ประเทศชาติอย่างแท้จริง ซึ่งจากนั้นพลโทภูวดลพลนาคนายกสมาคมพลร่มไทย ก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับคุณอัครเนศคงเพชร ซึ่งได้มอบทุนทรัพย์เป็นการนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติ และสมาชิกพลร่มไทยที่สมาคมพลร่มไทยที่มีความเจ็บป่วย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้พลโทภูวดลพลนาคนายกสมาคมพลร่มไทยเปิดเผยว่า สมาคมพลร่มไทยกำหนดจัดการแข่งขันชกมวยการกุศลในวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามมวยลุมพินีถนนรามอินทรากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัว รวมถึงเพื่อกิจกรรมสาธารณกุศลอื่นๆโดยการจัดการแข่งขันชกมวยการกุศลในครั้งนี้ เปิดจำหน่ายบัตรใบละ 2,000 บาทจำนวน 300 ใบ ส่วนท่านที่ต้องการสนับสนุนบัตรการแข่งขันชกมวยการกุศลสมาคมพลร่มไทยในครั้งนี้ แจ้งความประสงค์ได้ที่พันโทอินตาไพริน เหรัญญิกสมาคมพลร่มไทย หมายเลขโทรศัพท์ 0899052715 และ 0646627697 ปัจจุบันสมาคมพลร่มไทยมีสมาชิกที่เป็นทหารพลร่ม ทั้งนักรบพิเศษทั้งในและนอกประจำการรวมทั้งครอบครัวจำนวน 3,610 คน โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาและสมาชิกร่วมกันในการสนับสนุนการดำเนินงานของสมาคมพลร่มไทย ซึ่งปัจจุบันนับว่ามีสมาชิกสมาคมพลร่มไทยจำนวนไม่น้อย เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบางบางรายก็ประสบภัยพิบัติ สมาคมพลร่มไทยจึงได้จัดโครงการช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัวดังกล่าวขึ้น โดยได้จัดคณะกรรมการเป็นผู้แทนสมาชิก เดินทางไปพบปะเยี่ยมบำรุงขวัญ มอบเงินช่วยเหลือและมอบสิ่งของเพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็น แก่สมาชิกและครอบครัว โดยงบประมาณในการดำเนินการได้รับการอนุเคราะห์จากอดีตผู้บังคับบัญชาสมาชิกและผู้มีอุปการะคุณ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ป่วยที่ได้เยี่ยมเยียน ประกอบด้วยผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 30 คน สมาชิกผู้สูงอายุจำนวน 30 คน การเยี่ยมและช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติจำนวน 16 ราย การเยี่ยมสมาชิกที่เจ็บป่วยจำนวน 8 คน ช่วยในลำดับนี้เรียนเชิญคุณแม่นะคะได้มอบทุนทรัพย์ให้กับท่านนายกสมาคมคนร่มไทยขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตข้างหน้านิดนึงครับทางนี้ อีกตัวหนึ่งโอเค ครับนะครับ
ร่วมในส่วนของการประกอบพิธีด้วย แล้วก็บุคคลสำคัญที่ชักนำมาก็คือท่านอุปนายกสมาคม คนร่มไทยพันเอกวิสุทธิ์คุณนะคะคุณแม่อัครเดชคงเพชรท่านอาจารย์นะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะหลังจากที่ ติดเตียงผู้สูงอายุและผู้ประสบภัยพิบัติซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
ช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัวครับ ก่อนอื่นผม ขออนุญาตแนะนำ ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับ เพื่อประเทศชาติในหลากหลายรูปแบบครับทั้งในด้านการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การช่วยเหลือเมื่อประสบภัยพิบัติรวมทั้งการบำเพ็ญ
ในเรื่องของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ท่าน ผู้ดูแลในส่วนของฝ่ายปฏิคมขออนุญาตเรียนเชิญพันโทสุพงษ์ทิพย์ทองนะคะความผูกพันและความเชื่อมั่นของสมาคมคนร่มไทยนะคะที่มีต่อพี่น้องประชาชนและองค์กรการกุศลองค์กรอิสระที่มีจิตสาธารณะ
เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
10 นาฬิกา
เป็นต้นไปนะครับสำหรับเวลารายการแข่งขันชกมวยก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงกว่า จะจบในรายการน่าจะประมาณ
ของสมาคมคนร่มไทยที่ผ่านมาค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอเนกโชคดีบุญรักษานายกสมาคมคนร่มไทยนะครับ การช่วยเหลือแบ่งออกเป็น3ประเภทคือการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และก็การช่วยเหลือผู้สูงอายุ
โครงการช่วยเหลือ สมาชิกและครอบครัวนะครับนอกจากเป็นการดำเนินการของสมาคมคนร่มไทย นะครับซึ่งก็มีผู้ร่วมบริจาค นะครับทั้งในส่วนของทุนทรัพย์ นอกจากนั้นแล้วยังได้รับความกรุณาจาก ท่านพระคุณกรกฎนะครับวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งท่านได้มอบสิ่งของ ให้กับ สมาชิกซึ่งสมาคมคนร่มไทยก็เป็นผู้แทนนะครับนำไปมอบให้กับสมาชิก ก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการจัดมวยการกุศล ก็มีการจำหน่ายบัตร นะครับทั้งส่วนราชการท้องถิ่นแล้วก็คนทั่วไปนะครับที่ มีจิตศรัทธาที่จะร่วมให้การสนับสนุน นอกจากการจำหน่าย
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วมาปิดท้ายกันที่เหล่าดาราตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะมาเปิดมหกรรมอาหารเด็ดทั่วทุกภาคของเมืองไทยซึ่งนำเหล่าเกจิอาจารย์ดังสายมูสายบุญมาร่วมอวยพรก่อนปีใหม่ด้วย
ที่สุดนะครับ ทุกครั้งก็เป็นครูบาอาจารย์ทุกครั้งที่เวลาได้
โดยเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็ดเชิญยิ้มเด๋อดอกสะเดาถั่วแระเชิญยิ้มและใจแอนเชิญยิ้มได้ไปร่วมเปิดงานมหกรรมอาหารร้านเด็ดเป็ดพามูซึ่งงานนี้นอกจากเป็ดเชิญยิ้มที่เป็นแม่งานใหญ่ได้สรรหาอาหารคาวหวานของทานเล่นหลากหลายชนิดทั่วเมืองไทยมาให้นักช็อปนักชิมชาวลพบุรีได้ลองลิ้มกันอย่างจุใจแล้วยังมีเหล่าเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาให้ผู้ที่มีร่วมชมช็อปชิมได้สักการะโดยเฉพาะสายมูได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดอาทิพระราชวิสุทธิประชานาถ ท่านเจ้าคุณอลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุหลวงพี่น้ำฝนหมอกฤษคอนเฟิร์มอาจารย์ไพโรจน์รุ่งวิชาและหมอเอเดอะเมจิกแมน สลับผลัดเปลี่ยนกันไปทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายนนี้ โดยวันแรกของการเปิดงานอาจารย์แห้วเจ้าของฉายาหมอดูเทวดาตาทิพย์แห่งศาลนาคราชอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ได้มาดูดวงและเจิมหน้าผากพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับร้านค้าต่างๆและผู้ร่วมงานนอกจากนี้ยังมีคุณนัทแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพโกบอยยูทูบเบอร์ชื่อดังมาร่วมกันสร้างสีสันบรรยากาศภายในงานหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นเป็ดเชิญยิ้มซึ่งช่วงหลังมักจะเป็นที่ฮือฮาจนมีแฟนคลับตามติดการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่บ่อยๆ โดยในครั้งนี้ ให้ถั่วแระเชิญยิ้มและเด๋อดอกสะเดาได้ร่วมล้วงลูกปิงปองมงคล โดยเลขที่ได้ก็คือ 084 สร้างความฮือฮาให้กับพ่อค้าแม่ขายนักชิมนักช็อปเป็นอย่างมากต่างหาซื้อเลข 084 480 84 และ 80 จนเกลี้ยงแผงในห้างสรรพสินค้า
อร่อยมาก เป็ดพามู เป็ดพามู
หลวงปู่ศิลาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะลงทะเบียนนะ
ให้หมดเลย นะใครที่แบบว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์แห้วแบบใกล้ชิดแบบไพรเวทเลยนะ
ค่ะ
สามารถลงทะเบียนได้แล้ว
ลงทะเบียนได้เลยนะคะและยังมีตรงนี้ด้วยพี่สอง
ด้านหน้าเวทีนะ
กระโดดกระโดดกระโดด
ขอบารมีของ
2-3 พันคู่ต่อวันนะครับ
พี่กุมารสมบัติ
พี่กุมารสมบัติ
ที่จะดูดวงถึงจะได้คิวนะครับ
ขอบารมีของคุณแม่บุญเรือน
ตรงนี้ถือว่าเป็นการดูดวงได้คิวที่ง่ายมากนะครับ
ขอบารมีของ พระพิฆเนศขอบารมีของพระจตุคามรามเทพขอบารมีของหลวงพ่อสำเร็จ
องค์พระจตุคาม
วันนี้ผมจะจับ อาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวด
ให้ได้
นี่ใครอยากจะดูใครอยากจะเห็นเข้ามาเลยนะครับผม นะครับ
ตอนนี้กำลังมนุษย์อยู่นะครับคน
ครับคน
คนอ๋อ
นะ
โอเคลูกที่หนึ่งถูกแล้วเข้ามา ถูกแล้วถือเลยเพราะหน้าตานี้น่าจะเชื่อถือ
เอาถูกแล้ว
อ้าว
เปิดดิอย่าเปิดดิเดี๋ยวก่อนดิ
มาเดินเปิดเดินเปิดเดินเปิด
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยว
เอาพี่เดินถือไว้ไปถือไว้
เดี๋ยว
นิดนึง
สองไปรออยู่เลยเดี๋ยว
อ่า
พี่เดินมาอยู่กองเลย
เดี๋ยวอยู่นี่
พร้อมเปิดพร้อมเปิดอีกลูกหนึ่ง
เรียงมาจากครับ
นะ 16 พฤศจิกานะ
เต็มเต็มดำดำดำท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 ำ
เรียกถูกแล้วเลขอะไร
อะไรอ่ะ
เลขอะไร 0
ศูนย์มาแล้ว
พี่เด๋อ อะไรอ่ะ
8 8
0 8แล้วอะไรครับ
4
0 8 4 เอาแล้ว
โอ้ เอาอีกแล้ว
เลขสวยเลขสวย
ขนลุกเลยอ่ะ 0 8 4ครับพี่น้อง
โหชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
อ้าวเลขมหามงคล
อาจารย์ก็ให้อาจารย์แห้วก็ให้นะ ดูหาหน่อย
อาจารย์ให้เหรอ
844 หน่อยนะ0
อ๋อ นี่ถ้าออกมาผมนิมนต์หลวงพ่อบวชเลยนะผมขออนุญาตเลย เปิดนิมนต์
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ